สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองนะคะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนสองมีแนวทางเลขลาวค่ะ ประจำงวดวันจันทร์ที่ 21 สิงหาคม 2566 มาฝากค่ะคุณพ่อคุณแม่ จังได้กระฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามเนาะและก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องบุญนำโชค เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ก็วนมาอีกแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ วนมาหอดวันจันทร์อีกแล้วนะคะ วันจันทร์ที่ 21 สิงหาคม 2566 นะคะ ทุกๆจันทร์พุธศุกร์นะคะ ทางช่องบุญนำโชคก็จะมีแนวทางเลขลาวมาฝากคุณพ่อคุณแม่ เช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนสองจะมาพูดถึงแนวทางเลขลาวเนาะรวม 4 สำนักด้วยกันค่ะ ประกอบด้วยพ่อเซียนสองห้องนะคะเซียนโคราชนะคะอาหลงค่ะ แล้วก็น้องโอเล่นั่นเองค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปร่วมนะคะ และกะสำหรับผู้ใดนะคะที่รอแนวทางของเซียนสิรินธรนะคะ มือนี้จะบ่มีแนวทางของพ่อเนาะเพราะว่าเซียนซองได้ติดต่อไปแล้วนะคะ แต่ว่าพ่อเพิ่นบ่มีการตอบรับมานะคะ น่าจะยากงานคุณพ่อคุณแม่ วันจันทร์แบบนี้นะคะแต่ละเซียนเพิ่นก็ยากงานนะคะ หลังจากหยุดเสาร์อาทิตย์มาวันจันทร์ก็สิยากแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังเนาะสำหรับผู้ใดรอแนวทางของพ่อเซียนสิรินธรก็รอเอาวันพุธละกันนะคะ วนกลับมานะคะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเซียนซองโชว์ให้เบิ่งก่อนว่างวดที่ผ่านมานะคะงวดวันศุกร์ที่ผ่านมามีของผู้ใดเขาแน่นะคะ กับมีของพ่อเซียนสองห้องเนาะนี่เข้าวิ่ง3แล้วก็เข้า93ล่างตรงๆนะคะโตเน้นของพ่อพร้อมนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอันนี้หลักฐานเก่าเด้อคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็พอเซียนสิรินธรกับเขาคือกันนะคะเซียนสิรินธรก็เข้า93เหมือนกันนะคะ เข้าวิ่ง9แล้วก็เข้า93เหมือนกันนะคะ ล่างเนาะ แล้วก็ของน้องโอเล่นะคะ ส่วนของน้องโอเล่นี่เข้าโตวิ่งโตรูดคุณพ่อคุณแม่ เขาวิ่ง3กับ4นะคะ ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้ง2ตัวนะคะ4กับ3นะคะ นี่ ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะเข้ามาเบิงงวดปัจจุบันดีกว่านะคะงวดมือนี้เนาะงวดวันจันทร์ที่ 21 สิงหาคม 2566 ค่ะ เซียนสองขอเริ่มกันที่พ่อเซียนสองห้องเลยก็แล้วกันนะคะ นี่ แนวทางเลขลาววันนี้ของเซียนสองห้องนะคะ ให้เลขหลักมาเหมือนเดิมค่ะคุณพ่อคุณแม่ เลขหลักวันนี้ก็มี8มี7มี6มี5มี4มี3มี0ค่ะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดวันนี้นะคะพ่อเซียนสองห้องบอกว่าวิ่งรูดไปที่7กับ8นะคะ จับคู่มาให้ก็มี8 5 8 4 8 3 7 5 7 4 7 3 6 5 6 4 6 3ค่ะ ส่วนตัวที่พ่อเซียนสองห้องนะคะชอบเป็นพิเศษนะคะชอบมากไปที่85 84 75แล้วก็74นั่นเองค่ะ อันนี้ชอบส่วนโตเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้เลข3ตัวมาให้ FC พิจารณาด้วยนะคะวันนี้ให้มา2หางด้วยกันค่ะ ก็มี584แล้วก็475นั่นเองค่ะ แคปไว้ได้เลยค่ะของพ่อเซียนสองห้องวันนี้ค่ะ ต่อกันเลยนะคะต่อสำนักที่2นะคะเซียนสองขอต่อกันที่น้องโอเล่ค่ะ นี่ เลขลาววันนี้ของน้องโอเล่นะคะเด่นวิ่งรูดไปที่3กับ6นะคะ จับคู่มาให้นะคะก็มี36 38 39 32 34 68 69 62 64 67ค่ะ ส่วนชุดกันนะคะวันนี้มีชุดกันมาให้ FC ด้วยนะคะชุดกันก็มี73 71 72 74 63แล้วก็61ค่ะ ส่วนตัวที่น้องโอเล่ชอบเป็นพิเศษนะคะชอบมากไปที่36 32 34 68 69แล้วก็64ค่ะ ตัวเน้นของน้องโอเล่เส้นซองขีดเส้นใต้ไว้ให้เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ เน้นๆว่าสั่นน้องโอเล่เขียนมาบอกนะคะ มาดูในส่วนเลข3ตัววันนี้นะคะเลข3ตัวของน้องโอเล่วันนี้ก็มี369 368 362 364 647 367 363 361แล้วก็698นั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะมักตัวใดของน้องโอเล่ก็เลือกเอานะคะ น้องโอเล่บอกว่าคำนวณออกมาได้จังซี่ละก็เลยเอามาแบ่งปันให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งนะคะได้พิจารณานะคะ ต่อกันเลยนะคะยาวต่อคุณพ่อคุณแม่มือนี้เส้นซองมาสวยแน่จักหน่อยนะคะกว่าจะได้ลงคลิปกันอาจจะประมาณเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะหยิบจะจับบ่ทันเนาะ ต่อกันที่อาหลงค่ะ อ้าวขึ้นหน่อยแท้แนวทางเลขลาววันนี้ของอาหลงนะคะอาหลงบอกว่า วิ่งลูดไปที่0กับ9นะคะ จับคู่มาให้ถ้า0จะมาก็มากับ04 05 06ว่าสั่น ส่วนถ้า9จะมาก็จะมา94 95 96แล้วก็90ว่าสั่นอาหลงว่า มีเท่านี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอนะคะ แขนคักหน้าของอาหลงมือนี่เนาะ ปิดท้ายนะคะปิดท้ายสำนักที่4ของคลิปนี้นะคะเซียนสองขอปิดท้ายกันที่เซียนโคราชค่ะ เลขลาววันนี้ของเซียนโคราชนะคะ เซียนโคราชบอกว่า วิ่งรูดเน้นไปที่บนนะคะ รูดบนไปที่ 9 กับ 1 ค่ะ เด่นมากคือ 1 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 6 หางเหมือนเดิมนะคะ ก็มี 71 41 74 94 24 27 ค่ะ ชุดรองวันนี้ 3 หางนะคะ รองไปที่ 29 97 แล้วก็ 59 ค่ะ ส่วนตัวกันวันนี้นะคะ มี 1 หางนะคะ กันไปที่ 57 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เลขจับคู่เลข 2 ตัวนี้นะคะเซียนโคราชมักแห้งไปที่ 41 และกับ94 นะคะ มือนี้เนาะ วันนี้เซียนโคราชให้เลข 3 ตัวมาทั้งหมด 4 หางนะคะ แล้วก็เลข 4 ตัวอีก 2 หางนะคะ เลข 3 ตัววันนี้ก็มี 194 197 497 แล้วก็ 471 นั่นเองค่ะ ส่วนเลข 4 ตัวนะคะ ก็มี 4197 แล้วก็ 9417 นะคะ แคปหน้าจอนะคะ ครบแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ รวม 4 สำนักนะคะเซียนสองห้องน้องโอเล่นะคะอาหลงนะคะ แล้วก็เซียนโคราชค่ะสำหรับผู้ใดนะคะ ที่รอแนวทางของผู้เฒ่านำโชคเนาะเซียนซองจะลงให้เป็นคลิปถัดไปนะคะ พอเซียนสุระเมืองอุบลนะคะ คือเก่านะคะ ก็จะเป็นบทสัมภาษณ์ของพ่อคือเก่าจังใดก็ฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามไว้นำนะคะ อยากให้เบิ่งครบทุกๆสำนักเนาะจะได้วิเคราะห์ถูกนะคะ จะได้เอามาเปรียบเทียบกันถูกว่ามื้อนี้นะคะเลขลาวมื้อนี้เป็นตะหยิบตะจับโตใดนะคะ ของผู้ใดเป็นตะคือนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่มักโตใดในมื้อนี้เนาะ เลขลาววันนี้นะคะเซียนสองก็ต้องขออวยพรให้ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะเฮงๆรวยๆรับทรัพย์กันนะคะ แลงนี้ให้ได้เฮให้ได้หมานเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ เลขลาวมื้อนี้หยิบจับตัวใดนะคะก็ให้ออกตัวที่คุณพ่อคุณแม่เลือกหยิบเลือกจับไว้นะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนะคะก็เหมือนเดิมนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปนี้เซียนสองไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณค่ะ